PlayPark แจกหนักรับเปิดเทอมแคมเปญล็อกอินลุ้น 10 ล้านจาก 16 เกมดัง แจกแรก ล็อกอินด้วย ID ที่สมัครก่อน 1 พฤศจิกายนนี้ รับไอเทมทันที แจก 2 ล็อกอินลุ้นรับ A-Cash และ rare item 3 ครั้งต่อวัน แจก 3 สะสมวันล็อกอินครบ รับ rare item เกมโปรดทันที เล่นเกมแถมได้ตังค์มีที่ไหนก็ที่ PlayPark ไง จบนะ มาด่วนวันนี้ถึง 17 ธันวาคม 2559 เพิ่มเติมที่ playpark.com/login10m
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการเฮ้ยจริงเหรอกันอีกแล้วครับผมฮะเพื่อนๆครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับผมได้ข่าวนะฮะแล้วก็ทีมงานเพเนี่ยก็ได้ข่าวนะฮะจริงจังมากเลยนะครับว่าทางกรมอุตุนะฮะประกาศว่าเมืองไทยเนี่ยกำลังเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะฮะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะทำไมออกมาโดนแดดนอกออฟฟิศทีไรนี่เนื้อตัวที่แทบไหม้เลยนะฮะที่ตกลงเราหน้าหนาวแล้วใช่ไหมเนี่ยว้ายเอาละฮะรอบนี้ครับด้วยความที่เกม Final Fantasy 15 ฮะกำลังมีกำหนดวางจำหน่ายให้กับเครื่อง Play 4 และ Xbox One นะครับในวันที่ 29 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วทางทีมงานเลยขอลัดคิว Resident Evil ครับด้วย 7 เรื่องน่ารู้ก่อนเล่นเกม Final Fantasy 15 มาให้ชมกันครับเรื่องที่ 1 เลยฮะกระบวนการการพัฒนาเกม Final Fantasy 15 ฮะได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี 2006 ครับโดยณช่วงเวลานั้นเนี่ยทาง Square Enix เนี่ยได้ประกาศเปิดตัวเกมใหม่ครับที่จะเป็นเกม Exclusive ลงเฉพาะเครื่อง Play 3 เท่านั้นภายใต้ชื่อว่า Final Fantasy Versus 13 พร้อมกับการวางตัวคุณเทสึยะโนมุระนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากการออกแบบตัวละครให้กับ Final Fantasy ภาคหลังๆมาหลายภาคแล้วนะฮะและยังเป็นผู้ที่สร้างซีรีส์ Kingdom Hearts เนี่ยให้มารับเป็นหน้าที่เป็นผู้กำกับผู้เขียนบทและออกแบบเกมกับตัวละครในเกมอีกด้วยแต่กว่าตัวเกมนะฮะจะเริ่มพัฒนากันจริงๆเนี่ยก็ต้องรอกันจนถึงช่วงราวๆประมาณเดือนกันยายนปี 2011 แถมพอทำไปทำมาฮะสเกลของเกมนี่ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะจนต้องมีการหารือถึงการเปลี่ยนให้ภาค Versus 13 เนี่ยให้กลายเป็นภาคหลักกระทั่งในที่สุดครับ Square Enix จึงตัดสินใจเปลี่ยนชื่อ Final Fantasy Versus 13 ครับให้กลายเป็น Final Fantasy 15 อย่างเป็นทางการครับโดยช่วงที่ทำการเปลี่ยนชื่อนั้นเนี่ยกระบวนการทางพัฒนาเกมเนี่ยยังพัฒนาเดินไปเพียงแค่ 20-25% เท่านั้นครับขณะเดียวกันครับก็มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของบุคลากรที่มาดูแลโปรเจกต์พัฒนา Final Fantasy 15 อีกด้วยโดยการโยกคุณโนมุระนะฮะไปดูแลโปรเจกต์อื่นของบริษัทอันนี้ก็รู้กันภายหลังนะฮะเพื่อนๆคงทราบกันแล้วว่าโปรเจกต์นั้นก็คือ Final Fantasy 7 Remake นั่นเองว้าย
I don't care about your politics.
โดยดึงคุณฮาจิเมะทาบาตะนะครับอดีตผู้กำกับของเกม Final Fantasy Type Zero เนี่ยมาเป็นผู้กำกับเกม Final Fantasy 15 แทนคุณโนมุระนะฮะสรุปแล้วกระบวนการการพัฒนาเนี่ยนับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันที่ 29 พฤศจิกายน 2559 เนี่ยที่เป็นวันวางจำหน่ายของเกมนี้ก็กินเวลานานถึง 10 ปีพอดีครับ โอ้แม่เจ้า เรื่องที่ 2 ครับ เมื่อมองเฉพาะภาคที่เป็นระบบออฟไลน์ในนับตั้งแต่ภาค Final Fantasy 10 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ เราจะสามารถแบ่งออกเป็น 3 sub series ด้วยกันฮะ โดย sub series แรกคือโลกสปิราที่เป็นธีมหลักของ Final Fantasy 10 และ 10-2 ครับ ส่วน sub series ที่ 2 ฮะคือโลกอีวาลิสซึ่งเป็นธีมของ Final Fantasy 12 ซึ่งโลก Ivalice นี้นะฮะเคยมีการนำมาใช้เป็นธีมของซีรีส์ Final Fantasy Tactics มาก่อนแล้ว และ sub series สุดท้ายนะครับคือโลก Fabula Nova Crystallis นะฮะที่ทาง Square Enix เนี่ยได้ประกาศเปิดตัวครั้งแรกในปี 2006 ครับ โดยใช้ชื่อเดิมว่า Fabula Nova Crystallis นะฮะ Final Fantasy 13 ที่ณปัจจุบันนะครับก็ได้มีเกม Final Fantasy ที่ใช้ธีม Fabula Nova Crystallis เนี่ยฮะออกมาแล้วถึง 6 เกมดังต่อไปนี้ครับ เกมแรกครับ Final Fantasy 13 ครับ ภาคนี้ได้วางจำหน่ายครั้งแรกบนเครื่อง Play 3 นะฮะในประเทศญี่ปุ่นเมื่อเดือนธันวาคมปี 2009 ก่อนที่จะปล่อยเวอร์ชันอังกฤษตามมาในเดือนมีนาคมของปีถัดมา และได้รับเสียงจากบรรดาผู้เล่นไปทางลบค่อนข้างมากฮะ เนื่องจากมีเนื้อเรื่องที่เป็นเส้นตรงจนเกินไป อีกทั้งตัวเกมฮะก็ไม่มีอะไรให้น่าจดจำมากนัก นอกจากการตีเต่าเพื่อฟาร์มเงินนะฮะ และค่าประสบการณ์ที่ผู้เล่นนะฮะเอามาล้อกันในโลกของอินเทอร์เน็ตกันอย่างสนุกปากเลยทีเดียว เกมที่ 2 ครับ Final Fantasy 13-2 ซึ่งเป็นภาคที่มีเนื้อเรื่องต่อจาก Final Fantasy 13 ตัวแรก โดยภาคนี้นะฮะได้มีการแก้พล็อตเรื่องนะครับให้สามารถเนี่ยเลือกเส้นทางและฉากจบได้หลายแบบ พร้อมทั้งมีใส่มินิเกมและฟีเจอร์อื่นๆ เข้ามามากมายทำให้พอกู้สถานการณ์ที่ย่ำแย่จาก Final Fantasy 13 ตัวแรกมาได้บ้างนะครับ เกมที่ 3 ฮะ Lightning Return Final Fantasy 13 ครับ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นภาคบทสรุปนะฮะของเรื่องราวใน Final Fantasy 13 ทั้งหมดเลยครับ โดยระบบ gameplay ของภาคนี้เนี่ยจะเน้นแอคชั่นมากขึ้น และมีการทำ quest มีการสำรวจพื้นที่ต่างๆเนี่ยคล้ายกับเกมแนว Open World เลย ทีเดียวเชียว เกมที่ 4 ฮะ Final Fantasy Type Zero ครับ ที่วางจำหน่ายครั้งแรกบนเครื่อง PSP ฮะในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อเดือนตุลาคมปี 2011 จากนั้นฮะก็มีการนำมา remaster ลงให้กับเครื่อง PS4 และ Xbox One ครับและวางจำหน่ายในเดือนมีนาคมปี 2015 โดยถึงแม้ว่าภาคนี้นะฮะจะอยู่ใน sub series เดียวกันกับ Final Fantasy 13 และยึดโยงตำนานต่างๆนะครับร่วมกับ Final Fantasy 13 และ Final Fantasy 15 อยู่บ้าง แต่ลายของเนื้อเรื่องนี้นะฮะจะเบนเข็มไปเล่าเกี่ยวกับตัวละครกลุ่มอื่น ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับ Final Fantasy 13 โดยสิ้นเชิงครับ เกมที่ 5 Final Fantasy Agito ฮะภาคนี้เพื่อนๆในไทยส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่ได้เล่นกันนะฮะ เนื่องจากว่ามันลงให้ระบบเฉพาะสมาร์ทโฟนในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น และเพิ่งจะปิดการให้บริการเกมนี้ไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วเองนะฮะแม่เสียดายจังอยากเห็น เกมที่ 6 ครับ Final Fantasy 15 ฮะซึ่งเป็นภาคที่เกมเมอร์ต่างรอคอยที่จะเล่นกันในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้นะครับบนเครื่อง PS4 และ Xbox One ส่วนเวอร์ชัน PC อันนี้ยังไม่มีประกาศนะครับว่าวันวางจำหน่ายนะครับก็รอกันไปก่อนแล้วกันนะครับว้าย นอกเหนือจาก 6 เกมที่ว่ามานี่ฮะยังมีอีกเกมหนึ่งครับ คือ Final Fantasy Type Zero Online ครับ ที่มีกำหนดเปิดให้ดาวน์โหลดมาเล่นนะฮะบนสมาร์ทโฟนเฉพาะประเทศญี่ปุ่นภายในปี 2016 นี้นะฮะซึ่งก็แน่นอนว่าเกมเมอร์ชาวไทยที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะฮะน่าจะไม่ได้เล่นกันอีกตามเคยครับ อย่างไรก็ตามครับตรงนี้เนี่ยเราจะได้ข้อสรุปแล้วว่า sub series Fabula Nova Crystallis นะฮะนั้นจะมีการแบ่งเนื้อเรื่องออกมาเป็น 3 สาย โดยสายแรกนะฮะคือ Final Fantasy 13 ครับที่จบไปแล้ว สายที่ 2 คือ Final Fantasy Type Zero ที่กำลังจะมีภาคออนไลน์บนสมาร์ทโฟนภายในปีนี้ และสายสุดท้ายคือ Final Fantasy 15 ที่พวกเราเนี่ยกำลังจะได้เล่นพร้อมกันในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ครับ เรื่องที่ 3 ถ้ามองนะฮะเฉพาะเกมที่พัฒนาโดย Square Enix เองนะฮะที่ไม่ใช่พัฒนาโดยบริษัทในเครืออย่าง Crystal Dynamics นะฮะที่พัฒนาเกมอย่าง Tomb Raider นะฮะหรือ IO Interactive นะครับที่มาพัฒนาเกม Hitman ก็น่าจะพออนุมานได้ครับว่า Final Fantasy 15 เนี่ยเป็นเกมที่มีระบบ Open World แบบเต็มตัวเกมแรกของค่ายเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Square Enix เนี่ยก็เคยทำเกมที่คล้ายกับ Open World อยู่บ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่เป็น Open World เต็มตัวเท่ากับ Final Fantasy 15 นั่นเอง เรื่องที่ 4 ครับ จากงาน Uncover Final Fantasy 15 ฮะที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา ที่เป็นงานประกาศวันวางจำหน่ายของ Final Fantasy 15 เนี่ยและเปิดตัวเพลงประกอบหลักของภาคนี้ฮะที่มีชื่อว่า Stand By Me ขับร้องโดยวง Florence and the Machine นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้เคยถูกแต่งขึ้นมาตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษที่ 1960 ฮะและมีผู้ขับร้องคนแรกคือเบนจามินเอิร์ลคิงนะฮะแต่เวอร์ชั่นที่ดังเป็นพลุแตกครั้งแรกก็คือเวอร์ชั่นที่จอห์นเลนนอนนะฮะอดีตสมาชิกวง The Beatles นะฮะผู้ล่วงลับนำมาร้อง cover เมื่อปี 1975 โดยนอกจากเพลง Stand By Me แล้วเนี่ย ทางวง Florence and the Machine นะฮะ ยังได้แต่งเพลงให้กับ Final Fantasy 15 เพิ่มอีก 2 เพลงนะฮะ ได้แก่เพลง I Will Be และเพลง Too Much Is Never Enough นะฮะ เรื่องที่ 5 ครับ ในโลกของ Final Fantasy 15 นะฮะ จะเรียกบรรดามนต์อสูรว่า Astral ซึ่งมนต์อสูรนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ที่อยู่คู่กับซีรีส์นี้มาอย่างยาวนานครับ โดยเพื่อนๆ คนไหนนะครับที่ติดตามข่าวสารของ Final Fantasy 15 มาโดยตลอดเนี่ย และลองดาวน์โหลดตัว demo ของเกมนี้ในหลายๆเวอร์ชันมาแล้วเนี่ย ก็น่าจะผ่านตากับเหล่าอสูรต่างๆ มาแล้วหลายตัวอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งลามู ไททัน ลีเวียธาน คาบังเคิล อีฟริต ชิวา รวมถึงอสูรที่มีปรากฏอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Kingsglaive Final Fantasy 15 นะฮะ อย่างเช่น Orthros Knight of the Round หรือโยจิมโบ ซึ่งที่ list รายชื่อมาทั้งหมดนี้นะฮะ ก็น่าจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเหล่าอสูรที่จะมีปรากฏในเกม Final Fantasy 15 แต่ว่าลำพังแค่ที่เห็นมีก่อนหน้านี้นี่ก็ถือว่าอลังการงานสร้างแบบสุดๆแล้วนะฮะไม่อยากจะนึกภาพเลยครับว่าถ้าได้เห็นตัวอื่นๆที่ยังไม่เปิดเผยเนี่ยจะชวนร้องว้าวกันขนาดไหนนะครับอันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับเรื่องที่ 6 ครับแม้ว่า Final Fantasy ในภาคหลังๆจะมี gameplay ที่เป็นไปตามสมัยนิยมมากขึ้นต่างจากสไตล์เดิมๆนะฮะที่เป็นการป้อนคำสั่งในการต่อสู้และมีรูปแบบการผจญภัยที่ให้อิสระแก่ผู้เล่นมากกว่าภาคก่อนๆแต่ถึงกระนั้นเอกลักษณ์ของความเป็น Final Fantasy ก็ยังคงถูกใส่มาในภาคนี้แบบจัดเต็มครับอาทินกโชโกโบที่ผู้เล่นสามารถใช้เป็นพาหนะเดินทางที่รวดเร็วหรือตุ๊กตามูเกิลที่เป็นอุปกรณ์เสริมนะฮะให้ผู้เล่นเนี่ยใช้เบนความสนใจจากศัตรูรวมทั้งซิดตัวละครคู่บุญของซีรีส์ที่โผล่มาในเกมนี้เกือบทุกภาคโดยในภาค Final Fantasy 15 นี้นะครับซิดได้ปรากฏตัวในฐานะตัวละครเพศหญิงเป็นครั้งแรกด้วยฮะว้าวแต่ก็ยังคง character นะฮะที่เป็นผู้ชำนาญในด้านเครื่องจักรกลเช่นเคยฮะตลอดจนเพลงธีมของ Final Fantasy ที่เคยห่างหายไปนานฮะก็กลับมาบรรเลงในภาค 15 นี้ด้วยหุยตายแล้วน้องซิดนีย์ข้อที่ 7 นะครับ เมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาบรรดาทีมงานจากเว็บไซต์ข่าวเกมต่างประเทศหลายแห่งฮะได้เริ่มทดลองสัมผัสเกม Final Fantasy 15 กันไปบ้างแล้ว โดยเฉพาะเว็บไซต์ Polygon ครับที่ได้เล่นเกม Final Fantasy 15 เวอร์ชั่นเต็มในช่วง 15 ชั่วโมงแรกฮะและได้รีวิวออกมาว่าตัวเกมเนี่ยได้สร้างความประทับใจแก่ทีมงานเป็นอย่างมาก ด้วยความที่ภาคนี้ได้นำองค์ประกอบเด่นๆของภาคเก่าๆมาใส่ไว้มากมายเลยฮะที่ชวนให้ผู้เล่นเนี่ยได้รำลึกถึงความหลังรวมถึงเนื้อเรื่องที่ทำให้รู้สึกอินไปกับการลำดับเรื่องราวและตัวละครได้ง่ายๆและความลับต่างๆในเกมฮะที่มีให้ค้นหากันอีกนับไม่ถ้วนเลยพร้อมกับฟันธงว่าเกม Final Fantasy 15 จะเป็นหนึ่งในเกมระดับ Masterpiece ของทาง Square Enix ที่คุ้มค่าแก่การรอคอยมาร่วม 10 ปีอย่างแน่นอน
We are broken. Felled by the lies of our enemies.
และนี่ก็คือ 7 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเกม Final Fantasy 15 นะครับ โดยทีมงานเพย์นะฮะ โดยหวังว่าเพื่อนๆนะฮะที่รอเล่นภาคนี้เนี่ยก็ยังคงมีความหวังแก่เกมซีรีส์นี้อยู่นะฮะ และจากการทุ่มเทและพัฒนากันมาอย่างยาวนานเนี่ย พร้อมด้วยทีมงานบางส่วนที่เคยผลิตผลงานจากภาคที่ประสบความสำเร็จมาก่อนเนี่ยก็น่าจะพอการันตีคุณภาพของภาค 15 นี้ได้เป็นอย่างดีทีเดียวฮะ ก็เอาหวังว่าถ้าใครชื่นชอบนะฮะ ก็กดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วก็กดติดตามแฟนเพจของ Playmax ด้วยกันละกันนะครับ วันนี้ผมเสียโตะและรายการเฮ้ยจริงเหรอ by Play ลาไปแล้วครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
Only you can reclaim the throne.
Overwatch Social Challenge ศึกสุดฮามหามันส์ยิงกันสนั่นโลก พบกับเหล่าคนดังจากโลกโซเชียลและวงการเกม ทั้งจ่าดราม่าชาวโลคอสคอสเพลย์เรนทหารม้าโยโกฮาม่า สัตว์โลกอมตีน รบกวนตัดต่อภาพนี้ให้หน่อยสิ เอกฮาร์ดร็อกเกอร์ เจมาสเตอร์เกมเมอร์ QX Cross และอื่นๆ อีกมากมาย กับการแข่งขันโชว์แมตช์สุดฮาที่มาพร้อมกับของแจกระดับพรีเมียมส่งตรงจาก Blizzard ถ่ายทอดสดทุกคู่ 5 แมตช์ 5 วัน ทาง twitch.tv/onlinestationlive ตั้งแต่ 19 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคมนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจและเว็บไซต์ของ Online Station